คุณผู้ฟังนะครับ วันนี้ผมอยู่ในห้องส่งนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมฟังวิทยุนะเนื่องจากว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะทีวีก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับ แล้วก็ต้องดูกับชาวบ้านนะครับพ่อแม่ตัวเองไม่มีทีวีนะครับ แล้วก็ทีวีขาวดำแล้วก็มาทีวีสีที่พูดนี้ก็อยู่ในช่วง 50 อัพแล้วล่ะนะครับสำหรับใครที่ คุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ เหตุผลวันนี้ผมจะมาเล่าสู่คุณผู้ฟังนะครับในประสบการณ์การไป สอบ ทดสอบผู้ประกาศนะครับ เนื่องจากว่า วันที่ 12 ตุลาคมปี 50 นะที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีที่กรุงเทพนะครับ ผมมีโอกาสได้ไป ทดสอบในช่วงนั้นนะครับ ซึ่ง 4950 นี้ถือว่าอยู่ในช่วงปฏิวัติอยู่นะครับ หลายๆคนก็คงจำกันได้ดีนะครับ ปี 4950 นะครับ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างไรในช่วงนั้นนะครับ ก็เห็น คุณพี่หานอยู่ที่ หน่วยราชการเยอะแยะมากมายนะครับ ในครั้งนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปกับพี่หานอยู่ที่ กรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังสมาชิกครับ ผมจะเล่าสู่คุณผู้ฟังว่าใบผลการทดสอบนะฮะคือใบนี้นะฮะใบนี้นะครับ ผมยังเก็บไว้เป็นหลักฐานยังเป็นอนุสรณ์ชีวิตให้กับผมเองนะฮะ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่คุณผู้ฟังว่า เขา ทดสอบ อะไรบ้างนะฮะ ถ้านับได้อยู่ประมาณทัก6ข้อนะฮะ ข้อที่1ก็คืออักขระวิธีนะครับ ข้อที่2ลีลาการนำเสนอนะครับ ข้อที่3ความถูกต้องนะฮะข้อที่4ความชัดเจนนะครับ ข้อที่5เสียง และอื่นๆนะครับ ซึ่งผมเองก็จะพูดในส่วนของข้อที่1อักขระวิธีนี่ขอให้มากถึง40คะแนนนะครับ สมาชิกครับ ใครที่จะไป สอบใบผู้ประกาศ หรือว่าท่านมีประสบการณ์ในการสอบใบผู้ประกาศนะครับ ไม่ว่าจะจัดรายการวิทยุหรือโทรทัศน์อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ต้องบอกว่าอักขระวิธีนี้40คะแนน ซึ่งมากกว่า ข้ออื่นๆนะครับ ก็จะแบ่งย่อยประมาณ5ข้อนะครับ การออกเสียงตัวรอและตัวลอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแว่นหน่อยเนื่องจากว่าสูงวัยแล้วนะฮะ <coughs> การออกเสียงตัวรอและตัวลอนะครับ ก็จะมีดีพอใช้ไม่เป็นธรรมชาติ ตัวรอเป็นลอนะครับ ตัวรอเรือเป็นลอลิงประมาณนี้ครับ ตัวลอลิงเป็นรอเรือนะครับ ซึ่งผลการออกเสียงของผมนะฮะอยู่ในขั้นพอใช้นะฮะที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือพอใช้นะครับ แสงอาจจะ ขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมกำลังรีวิวการแสดงผลการทดสอบเมื่อ 18 ปีที่ผ่านมานะครับ ว่าผมไปสอบใบผู้ประกาศนะครับอักขระวิธีเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนั้นต้องบอกว่าบ้าตัวรออยู่นิดหนึ่งนะฮะ เช่นรักษานี่ผมจะอ่านออกเสียงเป็น รักษานะครับ คณะกรรมการนี้8ท่านนะฮะ8ท่านนะครับที่จะมาวินิจฉัยให้ผ่านหรือไม่ผ่านซึ่งผมเองก็สอบถึง3ครั้งถึงจะผ่านนะครับ แต่ตามมติแล้วเนี่ยให้สอบ5ครั้งนะครับครั้งที่6นะฮะขึ้นอยู่กับมติของคณะกรรมการว่าจะให้สอบต่อหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จัดรายการวิทยุหรือว่า อ่านข่าวตามสื่อต่างๆเนี่ย ท่านเหล่านั้นเขาเหล่านั้นต้องมีใบผู้ประกาศนะครับถือว่าเป็นใบขับขี่ทางอากาศนะฮะ ข้อที่ 1.2 นะครับการออกเสียงควบกล้ำ ก็จะมีผลดีพอใช้ บ้างไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็ส่วนมากไม่ได้เลยสับสนโอ้โหนะฮะตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะนะฮะ เยอะอยู่นะฮะมีดีพอใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะส่วนมากไม่ได้เลย ไม่ได้เลยแล้วก็สับสนโอ้โหกำหนดมาถึง6นะฮะ6ข้อด้วยกันนะครับซึ่งผมเองก็อยู่ในขั้นพอใช้นะครับ อย่างเช่น กะหล่ำปลีนะฮะ ผมก็ออกกะหล่ำปีประมาณนี้เนี่ยนะฟังคณะกรรมการเขาวินิจฉัยมาเป็นลายมือนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับการออกเสียงวรรณยุกต์ นะฮะก็จะมีอยู่2ประเด็นนะครับตรงกับไม่ตรงนะฮะ สมาชิกเข้ามาทักทายสวัสดีนะครับท่านอยู่ที่ไหนอย่างไรนะฮะ อากาศหนาวอากาศร้อนยังไงเอ่ยนะฮะ โอเคนะฮะ การออกเสียงวรรณยุกต์ตรงไม่ตรงนะฮะ ผมนี่อยู่ในขั้นไม่ตรงนะฮะไม่ตรงเลยกรรมการขีดไม่ตรงนะฮะ อย่างเช่นคำที่ผมอ่านไปนะฮะ โอ้โหเนี่ยอ่านลายมือท่านไม่ค่อยออกนะฮะ พื้นนะฮะรักษานะฮะ ถูกกฎหมายเป็นถูกกฎหมายนะประมาณนี้เนี่ยนะครับ ข้อที่4การออกเสียงพยัญชนะตรงไม่ตรงนะฮะ การออกเสียงพยัญชนะผมอยู่ในข้อไม่ตรงนะฮะ ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ธรรมชาตินะฮะ ไม่ธรรมชาตินะผมเองก็งงอยู่นะไม่ธรรมชาติอย่างไรนะฮะ ข้อที่5การออกเสียงสระก็มีอยู่2ประเด็น2ข้อกำหนดตรงกับไม่ตรงนะฮะ ผมนี่ก็อยู่ในขั้นไม่ตรงนะฮะ ไม่ตรงนะฮะ แล้วอย่างเช่น โอ้โหนี่กรรมการเนี่ยค่อนข้างนะฮะ เนียบมากนะฮะ เก็บทุกดอกนะฮะ อย่างเช่นคำว่าเขตนะฮะเป็นเขตนะฮะเป็นเขตนะฮะ การออกเป็นกันนะฮะ การประพฤตินะการประพฤติการกระทำอย่างเงี้ย ผมจะออกเสียงเป็นกันนะฮะ ดูแลเป็นดูเลนะฮะ แด่เป็นเดนะฮะแหน่งเป็น แหล่งเป็นเหล่งนะฮะโอ้โหเนี่ยสระแอเป็นสระเอนี่คือสระผมไม่ตรงนะฮะ ผมเองก็นะ ก็อยู่ในขั้นพอใช้นะครับนะอักขระวิธี40คะแนนนะฮะ ก็5มาตรฐานนะครับตัวรอเป็นตัวรอนะฮะพอใช้ไม่เป็นธรรมชาตินะครับรอเป็นรอรอเป็นรอนะครับ แล้วก็อ่านออกเสียงควบกล้ำเนี่ยนะฮะต้องมาบอกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนข้อที่2ครับ ท่านที่ฟังอยู่เนาะนะฮะ ผลจากการ วินิจฉัยหรือตัดสิน แบบทดสอบของคณะกรรมการนะครับ ลีลาการนำเสนอ20คะแนนนะครับ ลีลาการนำเสนอ20คะแนนนะฮะ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าในห้องส่งเนี่ยมันมีเราคนเดียวนะครับแล้วก็มีกระดาษเล็กๆนะฮะห้องแคบๆนะฮะ อย่าว่าแต่หน้าซีดนะฮะผมซีดทั้งตัวนะครับ คณะกรรมการก็ไม่เห็นหน้าเราเราก็ไม่เห็นหน้าคณะกรรมการเขาก็จะฟังเสียงทางลำโพงนะครับ แล้วก็ดูลำดับหมายเลขเท่านั้นเองนะครับจากการแนะนำตัวว่าเราตรงกับผู้ที่เข้าสอบหรือไม่ประมาณนั้นแหละนะครับ ลีลาการนำเสนอใน20คะแนนนะครับ20คะแนนนี้ก็จะแบ่งเป็น3ข้อย่อยนะครับมีวรรคตอน มีจังหวะ แล้วก็มีความเหมาะสมกับเนื้อหานะครับ ข้อที่2ใหญ่ลีลาการนำเสนอใน20คะแนนนะครับก็จะมีอยู่ 2.1 วรรคตอนนะครับก็จะมีดีพอใช้ อ่านเรียงคำ หยุดต่อผิด แบ่งวรรคมาก ไม่แบ่งวรรคนะฮะ กรรมการท่านก็มานำเสนอว่าผมหยุดต่อผิดที่ แล้วก็แบ่งวรรคมากนะฮะ แบ่งวรรคมากเนี่ยคงจะนึกถึงคำพูดที่เราเคยได้ยินอยู่ประจำอย่างเช่น ยานี้กินแล้วแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนอะไรประมาณนี้แหละนะครับยานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนความหมายเพี้ยนเลยประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 2.2 คือจังหวะนะฮะจังหวะนี้ก็จะมีดีพอใช้ นะฮะแล้วก็เร็วไปช้าไปไม่กระชับสะดุดตะกุกตะกัก ไม่ราบรื่นนะฮะ ดีพอใช้เร็วไปนะฮะ ช้าไปไม่กระชับ สะดุด ตะกุกตะกักไม่ราบรื่นโอ้โหนี่8นะฮะ8ข้อเลยนะฮะ ผมอยู่ในผลของการพูดไม่กระชับ อันนี้ต้องปรับปรุงนะฮะแล้วก็มา ประยุกต์ใช้ให้มัน ได้ดีมากกว่าเดิมนะฮะ มันก็18ปีที่ผ่านมาแล้วเนาะนะฮะ ข้อที่ 2.3 นะครับผมกำลังแชร์ประสบการณ์การ ไปสอบใบผู้ประกาศนะครับผลการทดสอบคณะกรรมการเขาวินิจฉัยออกมานะครับมาเห็นเอกสารเก่าๆก็มาเล่าสู่คุณผู้ฟังนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการนำเสนอสำหรับใครบางคนที่อยากจะนะฮะเดินเส้นทางนี้นะครับ ความเหมาะสมกับเนื้อหาดี ดีพอใช้ ยังเป็นการอ่านออกเสียงเหนื่อยๆเรื่อยๆขาดน้ำหนักและความนะฮะ ผมเองอยู่ในผลของยังเป็นการอ่านออกเสียง ออกเสียงนี้ก็ ออกเสียงแบบคือ เหมือนพระเทศหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ข้อที่3ใหญ่นะฮะความถูกต้อง15คะแนนเนี่ยนะครับแบ่งเป็นอยู่2ข้อนะฮะ ข้อที่ 3.1 ความถูกต้องตามหลักเกณฑ์การออกเสียง ดีพอใช้ผิดบ้างผิดมาก พลั้งพลาดคำสมาสไม่เชื่อมคำสมาสเชื่อม ดังนะเชื่อมดังไม่ใช่เชื่อมดังนะฮะ ก็จะมีดีพอใช้ผิดบ้างผิดมาก พลั้งพลาด คำสมาสไม่เชื่อม คำสมาสเชื่อมดังอันนี้ก็ใครที่เรียนภาษาไทยน่าจะเข้าใจนะครับว่า มันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับซึ่งผลของผมเนี่ย15คะแนนเนี่ยอยู่ในขั้นพอใช้นะฮะ ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับกับช่องอาจารย์พิมพ์นะฮะกำลังรีวิวนะครับประสบการณ์การไปสอบใบผู้ประกาศเมื่อวันที่12ตุลาคมปี50ที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับเล่าสู่คุณผู้ฟังฟังกันนะครับ ต่อมาข้อที่ 3.2 นะฮะความถูกต้องตามบทนะฮะซึ่งมันจะมีบทสารคดีให้เรา1แผ่นอยู่ในห้องส่งห้องทดสอบนั่นแหละครับ ก็มีดีพอใช้ตู่คำ ตู่ความนะครับตกคำตกความเติมคำเติมความสับสนนะฮะอันนี้ก็ผมเองก็ผ่านนะครับอยู่ในขั้นพอใช้นะฮะ ว่ากันว่าในช่วงนั้นนะครับ ก่อนที่ผมไปอบรมนะครับคนที่อ่านออกเสียงได้ชัดเจนมากที่สุดเป็นตัวอย่างที่ดีก็คือคุณสายสวรรค์ขยันยิ่งนะครับ ใครที่ชอบดูทีวีน่าจะเข้าใจนะครับ นอกนั้นก็อยู่ในขั้นพอใช้นะฮะ ข้อที่4ความชัดเจนนะฮะความชัดเจนนี่15คะแนนนะครับ ก็มีอยู่4ข้อการออกเสียงคำการสอดแทรกนะฮะ ซึ่งข้อที่ 4.1 นะครับการออกเสียงชัดถ้อยชัดคำนะฮะออกเสียงไม่เต็มคำ รัวๆรวบๆนะเน้นคำลากคำกระแทกเสียงนะครับผมเองอยู่ในผลของการออกเสียงไม่เต็มคำไม่เต็มคำนะฮะก็คงจะพูดไม่เต็มปากเต็มคำอะไรนั่นนะครับ แต่เทคนิคในการแก้ไขข้อนี้นะครับหลายๆคนเขาบอกว่า อยากให้คุณฝึกอ้าปากกว้างๆนะครับโดยพูดคำว่าปาวานนะปาวานนะฮะ พูดดังๆเนี่ยน่าจะเป็นเต็มปากเต็มคำมากกว่านะครับอ่ะ ก็น่าจะเข้าใจกันตรงนี้นะครับ ข้อที่ 4.2 ครับเขาบอกว่าเสียงสอดแทรกนะฮะไม่มีมีเสียงลมหายใจนะฮะมีเสียงในช่องปาก แล้วก็มีเสียงลมพ่นหน้าคำนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมอยู่ในขั้นของมีเสียงลมหายใจนะฮะ น่าจะตื่นเต้นมากกว่านะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ นะฮะข้อที่ 5 ครับเสียง 10 คะแนนนะฮะนั่น ข้อที่ 5.1 ลักษณะโดยธรรมชาติและคุณภาพเนี่ยฮะแจ่มใสไม่ค่อยแจ่มใสแห้งเครือสั่นนะฮะ ผมเองอยู่ในขั้นดีนะครับ ข้อนี้ผมอยู่ในขั้นแจ่มใสนะครับ เสียงผมเนี่ยแจ่มใสชัดเจนว่าอย่างนั้นนะครับ และหลายข้อที่ผ่านมานี่ผมอยู่ในเสียงค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะฮะ และก็ระดับเสียงและการเปล่งเสียงนะฮะอยู่ในขั้นพอใช้นะครับ ซึ่งมันจะมีดีพอใช้เบาไปดังไปขึ้นจมูก สูงไปต่ำไปไม่สม่ำเสมอนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็อยู่ในขั้นพอใช้นะฮะ ส่วน ข้อ 1 2 3 4 5เนี่ยนะฮะจากผลการทดสอบของ ใบผู้ประกาศตรงนี้นะครับ ผมนี่อยู่ในขั้นพอใช้นะฮะไม่มีตัวไหนดีเลยนะ แต่ก็ถือว่าผ่านนะครับ เต็ม 100 คะแนนเนี่ยถือว่าผ่านก็โชคดีไปนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับคณะกรรมการท่านคอมเมนต์มานะครับ ระวังการ อ่านออกเสียงสระไม่ตรงนะฮะและก็การออกเสียงไม่เต็มคำบ้างนะฮะนี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานะฝึกมาพูดนะฮะวันนี้ผมก็เลยใช้เวทีนี้ใช้ห้องนี้ใช้เวลานี้มาฝึกฝนมาพูดคุยมาทบทวนนะครับ ในเรื่องของการ อ่านออกเสียงก็ดี การจัดรายการก็ตาม หรือว่าการพูดต่อหน้าสาธารณชนนะครับ เพื่อให้คงไว้ซึ่ง ความถูกต้องในเรื่องของอักขระและก็พยัญชนะรวมไปถึงจังหวะนะวรรคตอน การออกเสียง การพูดตามบทนะฮะหรือไม่ก็ ให้มันมีลักษณะที่ น่าฟังและก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ซึ่งคณะกรรมการท่านก็ วินิจฉัยมาทั้งหมดกี่ท่านลายเซ็น1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนนะฮะก็ผมก็ถือว่าผ่านนะฮะนี่เลยนะครับ ผลการทดสอบผู้ประกาศคณะกรรมการได้ทำการทดสอบแล้วปรากฏว่า นะชื่อผมนี่แหละฮะผ่านนะฮะนี่เป็นความภูมิใจมากที่เขามาอ่านอยู่หน้าห้องนะฮะแต่ละคนนะฮะนะนายก็ผ่านโอ้โหโคตรดีใจนะฮะ นายก็ไม่ผ่านโอ้โหเศร้าเลยนะฮะเดินกลับบ้านแล้วก็ใช้เวลา 1 เดือนมาแก้ตัวใหม่นะครับผมเองก็ใช้เวลา 3 เดือน 3 ครั้งในการไป ทดสอบผู้ประกาศนะฮะปัจจุบันนี้ก็ใช้เวทีนี้ใช้ประสบการณ์นี้ในการดำเนินรายการวิทยุ หรือว่าการเป็นพิธีกรในส่วนต่างๆนะครับ ก็ฝากถึงทุกๆท่านนะครับ ที่มีประสบการณ์หรือว่าอยากจะไปสอบใบผู้ประกาศนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดำเนินรายการหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เพราะปัจจุบันนี้นะครับไม่มีโอกาสออกทีวี เราก็มีสื่อในมือ เราก็มีช่องทาง YouTube เป็นของตัวเองแบบนี้แหละนะครับ วันนี้มาแบ่งวิทยาทานเล่าสู่คุณผู้ฟังฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมช่องอาจารย์พิมพ์ครับ